สบายดี
สบายดี มื้อนี้มาพบกับครอบครัวเฮาอีกแล้วเนาะครอบครัวตัวกลมครอบครัวตัวอ้วน <laughs> เอฟ ซี เพิ่นว่าอ่ามาพบกับดาน้อยเวียงจันทน์อีกแล้วมื้อนี้เฮาจะพากันไปไส
พาราซาไปสักยา
พาลาซาไปซักยาพาลาซาไปเอายาเนาะเพราะว่าหมอโทรมาเมื่อวานนี้ว่า ยาจะฝากมามื้อนี้เด้อเพราะว่าสะพานยังบ่เปิดเทื่อเนาะแล้วก็เลยเพิ่นได้ฝากนำขนส่งมา แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะไปเอาเครื่องอยู่ดอนกอย
อู้
ช่วงนี้เดี๋ยวนี้ก็กำลังสี่โมงแลงเพอเครื่องหาตะฮอด โอ้ส่วนสิไปฮอดดอนกอยนี่รถนี่คือสิติดปะโถเพราะว่าโมงนี้เป็นโมงเลิกโรงเรียนแน่เลิกโรงเรียนเลิกการเนาะเดี๋ยวเฮาขับรถกันไปเลยเนาะเฮาก็พากันขับรถออกมาฮอดไฟแดงหนองแตงใครแต่แถวนี้รถบ่ติดเทื่อแต่ถ้าไปแถวเดินบินวัดไตนี่โอ้โหน่าจะติดเนาะเส้นทางบ้านหนองแตงกายไฟแดงหนองแตงมาเฮาก็มาทางอ่าเต้สามเนาะนี่คิวรถสายเหนือคิวรถสายเหนือขี่รถไปต่อสิไปจอดไฟแดงได้อีกเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้เราก็มาฮอดสี่แยกไฟแดงหนองด้วงเนาะพ่อพี่น้องโอ้รถบ่หลายเว้ยมื้อนี้สี่แยกไฟแดงหนองด้วงเลี้ยวซ้ายไปทางดงนาสุกเนาะเลี้ยวขวาออกสร้างสามหัวเฮาจะไปทางใดดีเนาะโอ้เฮาจะมุ่งหน้าไปซื้อจะไปซื้ออันเครื่องคอมให้โตโต้ก่อนมาเบิ่ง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 คนน้อยเบิ่งหยังเบิ่งการ์ตูนวะคนน้อยคนใหญ่
มันก็ตุน
เบิ่งการ์ตูนวะอะไรสาฮะ
โย
สุดใจแล้วเนาะคนละหน่วยเลยเบิ่งการ์ตูนหั่นน่ะคนละจอแล้วโอ้อยากบีบอยากบีบเปิดเสียงอีกไปเดินทางไปต่อเนาะเฮาเฮากายไฟแดงหนองด้วงมาแล้วเนาะอู้เหลียวไปทางนั้นก็เห็นตึกใหญ่ๆกำลังก่อสร้างเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะอพาร์ตเมนต์บ่พอดีเป็นตลาดจีนเก่าแถวอันหนองด้วงนี่แหละเนาะตึกใหญ่ๆเลยจักชั้นเหาะถ้าไม่ได้เดาบ่ผิดจื่อบ่ผิดน่าจะแม่นอพาร์ตเมนต์หรือเพิ่นสิเฮ็ดโรงแรมหยังจักอย่างเบิ่งหนทางบ้านเฮาเนาะหนทางเมืองลาวแถวในเมืองอันนี้แม่นเขตห้าแยกห้าแยกเครื่องบินหนองด้วงเพิ่นว่าร้านขายยาใสสะอาดจอดไฟแดงอีกแล้วยามใดเจอแต่ไฟแดงบ่เจอไฟเขียวจักเทื่อ มาฮอดทุ่งขันคำแล้วเนาะบัดนี้ นี่ตลาดทุ่งขันคำเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดตึกห้องแถวใหม่เนาะ หลายๆเลย ขายเครื่องขายกระเป๋าขายเกิบเสื้อผ้าหยังก็มีหมด ขายเครื่องครัว นี่ เพิ่น ทางในพุ่นเข้าไปเป็นตึกใหญ่ๆเลย นี่ก็จะมีเกิบมีเสื้อผ้า มีกระเป๋าอย่างต่างๆ เดินทางกันต่อยังบ่ฮอดจุดหมายเฮาเทื่อเนาะ เส้นนี้แม่นเส้นทาง ไปธาตุหลวงเนาะ ไปค่อยพลเค็งเดี๋ยวนี้อยู่แถวโพนสะอาด นี่ นี่รถก็บ่หลายปานใดเนาะแต่ก็มีอยู่ ทางนี่ก็ กว้างใหญ่เรียบร้อยเพราะว่าทางกลางเมืองเลย ทางหน้าหันก็จะแม่นอ่า อ่างน้ำประปาเนาะ ค่อยพลเค็งนั่นเอง แต่ว่าเราสิเลี้ยวขวาไปทางอัน ท่าหลวงเนาะเพราะว่าเขาจะไปเส้นดอนกอยเด้ แถวนี้ก็จะเป็นวงเวียน วงเวียนอ่า ธาตุหลวงเลี้ยวขวาเขาก็จะไปธาตุหลวง นี่ก็จะแม่นเดินอ่าสภาเนาะ เดินสภาธาตุหลวงนี่เลย เส้นทาง เมืองลาวเนาะไปพี่น้อง นี่ก็จะเป็นห้องการอย่างเนาะ หอโอ้หอผลิตภัณฑ์ จะเป็นสวนสาธารณะ เลี้ยวซ้ายนี่เข้าไปนี่ก็จะแม่นอ่ะ ไปหอสภา คนจะมาเข้าไปอั่นจอดรถบ้านแล้วก็ไปเล่นออกกำลังกายเนาะพ่อพี่น้อง หอสภาก็กำลังตั้งใหม่ นี่ก็จะเป็นสวน ดอกไม้สวนสาธารณะก็จะเอื้นสวนแดงบ่ จักอย่าง แม่ดาก็บ่จื้อเนาะ เดี๋ยวไปกันต่อ เฮาเลี้ยวซ้ายมากะ ทางหน้านี้ก็จะแม่นธาตุหลวงเนาะ นี่ เห็นบ่พ่อพี่น้อง คนมาจอดรถมาตลาด อ่าตลาดของกินสุก นี่ทางซ้ายก็จะมีสวนสาธารณะมีบอลลิ้นให้อัน เด็กเล็กเด็กน้อยอีกเนาะ บางคนมาซื้อของกินซุกอยู่นี่หลายๆ ทางหน้าเราก็จะมาเดินพระธาตุหลวงเลยเนาะ แต่เราบ่ได้เข้าไป <laughs> เราขี่รถกายซื่อๆ นี่ก็จะเป็นเส้นทางข้างวัดธาตุหลวงเนาะ ไปซื้อนี่ก็จะแม่นนั่นตลาดธาตุหลวง ทางข้างเพิ่นมีประตูโค้งเข้า ใครมาจอดรถด้านนี้ก็ได้สะดวกสบายเนาะย่างเข้าไป รถหลายหลายแถวนี้พ่อพี่น้อง จนสิค่ำก่อนแล้วนี่ มุ่งหน้าไปต่อเนาะ เส้นนี้ก็จะขายเป็นเครื่องเป็นตู้เป็นโต๊ะผ้าเสื่ออหยัง คือเก่าเนาะเหมือนเดิมโต๊ะของล่าของการจังซี้ แต่ว่าเปลี่ยนไปหั้นละแม่นตลาดท่าหลวงนี่เนาะ แต่กี้เป็นตลาดผักสดอย่างเดี๋ยวนี้เพิ่นได้ย้ายแล้ว นี่ นี่จะเป็นตึกสูงๆใหญ่ๆเลย ตลาดท่าหลวงเรา แม่ดากะถ่ายแต่ละเส้นทางไปเนาะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่ว่าอยู่ไกลบ่ต่างแขวงอยู่ต่างประเทศจั่งซี้ เพิ่นคิดฮอดเมืองลาวบ่ได้มากะ อาจจะลืมเส้นทางเมืองลาวแน่เนาะ นี่มาฮอดไฟสีแดงไฟแดงนี่รถติดอีกแล้ว โอ้ย นี่เรามาฮอดบ่อนที่ว่าจะมาซื้อเครื่องคอมให้โตโต้เนาะ นี่จะแม่นอาเซียนพาเลทตึกอาเซียน เข้าไปนี่จะเป็นแบบก็เจ้ามาจองจัดงานแต่งงานอย่างต่างๆเนาะ งานดอง งานกินเลี้ยง งานประชุมก็ได้ เดี๋ยวเข้ามาเลย เราบ่ฮู้ว่ามันตึกใดเนาะ เดี๋ยวไปซอกก่อนว่ามันตึกใด ที่โตโต้สั่งเครื่องไว้
ตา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 
เราออกมาจากซื้อเครื่องให้โตโต้แล้วเนาะ อันนี้เรามาเส้นไอเต็ก มีศูนย์การค้าลาวไอเต็กนำแถวนี้นี่นี่จะเป็นห้างขายรถ ห้างขายรถหรู ตึกสูงๆใหญ่ๆเลยอยู่นี่ นี่เบื้องขวามือมันอย่างน้อ ห้องการอย่างจักอย่าง นี่ไอเต็กจิวลี่เคยมาว่าไอเต็กนี่
เคย
เคยมานำไผ
เคยมาน้ำไผ่บ่ฮู้แหละ ลืมแล้ว
บ่นะ ศูนย์ไอค้าศูนย์การค้าลาวไอเต็กเนาะพ่อพี่น้อง
ไอเต็กมีสลอยน้ำอ่ะ
นี่ มีมีสวนน้ำมีสลอยน้ำอย่าง
โอ้แม่ท่านแม่พามานี่
มีหลายเลยแหละ
อยากลอยน้ำ
ไป เดี๋ยวเรามุ่งหน้ากันไป เส้นนี้ก็ มอไฟแดงนี่เนาะ นี่นี่เป็นทางตัดใหม่ไปบึงธาตุหลวงเนาะพ่อพี่น้อง มื้อหน้าแม่ดาสิพาผ่านทางนั้นเนาะถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เส้นนี้เขาก็จะไปดอนกอยกัน จะกะไอ้ห้องการหยังต่างๆหลายห้องการเนาะ บ่นาน เฮ็ดปึ้มผ่านแดนหยังก็อยู่ทางทางเส้นนี้หมด นี่ มุ่งหน้าก็ไปต่อเลย เฮามาฮอดเส้นดอนกอยแล้วเนาะ นี่สิฮอดจุดหมายปลายทางที่เฮา จะมาเอายาลาซาอยู่สางเครื่องเจนุชเนาะพ่อพี่น้อง นี่ รถก็หลายหลายเส้นนี้ก็ได้ อืม นี่ สางเจนุชอยู่นี่เอง ตึกเหลื่อมๆมันพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวรถเข้าไปเลยเนาะ เข้ามาเลยเนาะ เพิ่นใจดีเนาะเพิ่น เว้นวาง ให้รถเข้ามา โอเค โอ้เกือบสางปิดปะ หรือว่าเพิ่นตั้งอัดประตู สางเจนุช ส่วนหลายอัน ไผที่ส่งเครื่องมาแต่ฝั่งไทยเนาะ มาแต่ ฝากสางเจนุชส่วนหลายเนาะเดี๋ยวลงไปเอาเครื่องลาซาก่อน บ่เอาเครื่องเพิ่นก็จะเลียนแถวกันนั่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะให้ถ่ายบ่เฮา ก็เอาเครื่อง
เออจับบินน้อยอยู่ว่า
ได้เรียบร้อยเนาะยาน้องลาซาเพิ่น เดี๋ยว จะพาน้องเพิ่นไปซักยาต่อเลยเนาะ แม่ดาก็โอนเงินไปค่ายาน้องเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ล่ะมื้อนี้ก็ทางเพิ่นก็ส่งเครื่องมาเลยเบิ่งเครื่องเพิ่นหลายๆนี่ น้องลาซาซับอันนี้ซื้อแม่ดาเอง นี่ นี่จาก โรงพยาบาลกรุงเทพเนาะ ไปเดี๋ยวพาน้องเดินทางไปต่อไปซักยาต่อเนาะ เฮามาฮอดห้องหมอแล้วเนาะ ห้องหมอนครหลวง แก้น เพราะว่า ห้องหมอกรุงเทพเพิ่นแนะนำให้มาซักยาอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวจอดรถแล้วลงไป ราชาเบิ่งกล้องเลยลูกนี่หามาฮอดแล้ว หามาฮอดบ่อนซักยาแล้วโอ้ยมันนะดีใจว่าจะได้ซักยาไปเฟิร์นเอากล้องลงมา ชาเบิ่งกล้องนี่นะ ไอ้จะซักยากันเด้อนะ นะอันนี้ มาเอากล้องมาเลยใบเฟิร์น ใบเฟิร์นเอากล้องมาเลยคุณมนุษย์อ้วนรับมานำทาง ไป นี่นี่น่าก็น่าจะเป็นรถที่ว่าเพิ่นมาซักยาเนาะ เป็นห้องหมอ
น่ากิน
เดี๋ยวเฮาเข้าไปทางในเนาะ เพิ่นให้ถ่ายบ่เนาะ ไป พาราชาไปซักยาก่อนเนาะ เข้ามาทางในเนาะ คลินิกเพิ่น เดี๋ยวจะพาราชาเข้าไปทางห้องซักยา ไปไป พาราชาไปซักยาเนาะ ไปห้องท่านหมอก่อน มียาอยู่ในกล่องนี่ กล่องหนึ่งเนาะ ของลาซาเพิ่นแพ็คมาอย่างดี แช่เย็นมาให้พร้อมเนาะ เดี๋ยวพาน้องไปซักยาก่อน อืม เอานะย่านบ่ลูก ไปไปบ่ย่านเนาะไป โอ้แพง โอ้ไอโอโอเนาะ เพิ่นอยู่ไหนเพิ่นบ่อยู่เพิ่นให้เมื่อกี้เพิ่นแอวไอโอโอขาบ่ลูก โอ้แพง ให้น้อยหนึ่งเมื่อกี้เนาะยูริกินอย่างนี้ปิดคลิปให้แม่แน่
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่องดาน้อยเวียงจันทน์เด้อ
นี่
สวัสดี
บายบาย บายบายแม่ลาซาไปขึ้นรถไปเมื่อ